สำหรับค่ำคืนนี้ผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแฟชั่นชนเผ่ายอดนักล่าอุกาอุกาคนป่ามาแล้วนะครับผมวันนี้ก็คือพี่ไม่เห็นเหมือนกันชุดนี้นะครับผมหรือว่ามันมีแล้วไม่แน่ใจนะครับผมในส่วนของกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนี้นะครับผมมันก็ ไม่ได้มานานแล้วเนาะเออนี้มันก็กลับมาแต่นี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันด้านในกิจกรรมมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะผมฝากน้องช่วยกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะผมขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะผมคลิปนี้เนาะโอเคนะผมถ้าทุกคนพอกันแล้วกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็อืมก็อะไรครับแหละก็ไปดูกันเลยครับผมไป let's go สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังมองหา ไอ ดี นะครับผมหรือว่าต้องการขาย ไอ ดี Free Fire หรือน้องคนไหนที่แบบเลิกเล่น Free Fire แล้วนะผมก็สามารถเข้ามาขาย ไอ ดี ที่เพจพี่ได้นะครับตอนนี้พี่ก็ได้สร้างเพจรับซื้อ ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าใครที่ต้องการหา ไอ ดี ราคาถูกนี่เลยนะผมเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนี่ล่าสุดที่พี่ลงไปเลยนะผมราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมมีทั้งซองควง อี โว ซองควง ดี แท็ก นะครับผมขายถูกๆนะครับผมอันนี้ก็ ไอ ดี เชื่อมเฟซนะผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมพี่ก็จะลงวันละ สองถึงสาม ไอ ดี นะครับผมก็นี่ตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ล่าสุดใครต้องการหา ไอ ดี ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผมมีเยอะนะครับผมตามนี้เลยนะผมเดี๋ยวลิงก์เพจพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับคนไหนที่สนใจขาย ไอ ดี หรือว่าต้องการซื้อ ไอ ดี นะครับตามนี้เลยโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้มันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมร้านค้าความมืดลดสูงลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณดูนะก็อย่าลืมมารับในส่วนของตัว อี โว แบบฟรีๆนะนี่นี่เห็นปะนี่คือคาตานะใหม่นะผมมันเปิดให้เล่นแล้ว นี่ก็เป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมา นี่ก็เป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมา แล้วก็ มีสิทธิ์ได้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะคุณดูนะ โคตรตุงอะครับอืม วันนี้มันมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวคุณดูก่อนนะ นอกจากกิจกรรมเชิญเพื่อนกลับมาแล้วก็มีกิจกรรมเอ่ออันนี้อันนี้นี่เมื่อกี้ คาตานะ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  นี่นะครับผมวันที่เก้าก็คือวันนี้นะผมก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วนะผมนี่ไปเล่นหนึ่งเกมแค่นี้นะผมเดี๋ยวพี่เข้าไปเล่นแล้วกัน อ่าเข้าไปดูในส่วนของ กิจกรรมกิจกรรมมันจะอยู่ในส่วนของนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะผมเข้าไปเลยนี่นะผมให้เราลุ้นรับสิทธิ์นะครับผมสิทธิพิเศษนะครับผมนี่รับสิทธิพิเศษสำหรับน้องคนไหนที่หมดเอ้ยได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าหมดว่าได้กี่สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนพี่ก็น่าจะเก้าสิบนะ พอพี่มากับดวงเว้ยแพรวเรียบร้อยแปดสิบแปดก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แปดสิบแปดก็ถือว่าเยอะอยู่นะคุณดูนะเพราะแบบมันราคาเพียงแค่แบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคุณดูนะเอ้ยหนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรนะครับผม ในเรื่องของตัวไอโวที่พี่จะซื้อในส่วนของนี้เลยนะผมนี่นี่พวกนี้ อันนี้มันคืออะไรวะกล่องแรมเพรดมีแล้วนี่พวกนี้ตัวนี่ ไอตัวนี่น่าสนใจนะตัวไดมอนด์ไอตัวพวกนี้นี่เออตัวนี้คือเอาหมดเลยไป เจ็ดสิบ อัพมันไม่มีกล่องสุ่มปืนเหรอวะเป็นปืน อันนี้คือพี่สามารถซื้อได้แหละนะครับผม diamond diamond ก็ซื้อไปเพราะมันเจ็ดสิบเองไงคุณดูก็สลับไปนะผม สลับอันนี้ก็คือเอ้ยระเบิด ดูดิแมวอุ้ยสวยอันนี้สวยห้าเก้าไปเลย ระเบิดนี่สวย แล้วก็บัตรอีโวนะครับผม ตัวปืนปั๊บ ก็ตัว diamond เจ็ดสิบสิบใบนี่คือคุ้มจัดเลยนะคุณดูนะเออแนะนำให้เอาพวกไอ้นี้เอ้ยนี่คืออะไร สลัยังนะครับผมไม่ซื้อแล้วกันอันนี้คืออะไรวะ ชุดผู้หญิงเอ้ยน่ารักมันกี่เพชรร้อยเจ็ดสิบเก้านี่ก็คือ อันนี้ก็คือชุดผู้หญิงเหมือนกัน เท่แหละนะครับผมแต่ขอเป็นในเออนี่ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้เก็บไว้ได้เว้ยนี่นี่นี่ซื้อไปเลย เก็บไว้เท่ๆเก๋ๆสวยก็พอแล้วนะครับผม ไอ้พวกนี้ถูกนะร้อยกว่านี่ร้อยสิบสิบสี่เพชรร้อยสิบสามเพชรไอ้พวกนี้นี่ถูกมากเลยสับเป็นตัวผู้ชายต่อ เอ่อขอเป็นในส่วนของอืม ราคาความมืดอันนี้คือสามารถซื้อได้แล้วนะผมไปกดซื้อไปเลยแพ้วร้อยสิบเก้าไปด้วยอย่างถูกอ่ะเอออันนี้ก็คือชุดผู้หญิงไอ้ชุดผู้ชาย ไม่เปิดแล้วก็สลับเป็นชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงร้อยสิบเก้าเพชรเหมือนกันนะผมไป เสร็จแล้วนะผมแบบ ร้านค้าความมืดนี่คือลดราคาไปสูงสุดอ่ะเออก็เราลองมาซื้อกันได้นี่พวกนี้นี่ คุ้มจัดอะร้านค้าลดราคาพวกนี้นี่คือแบบคุ้มจัดๆเลย ไอ้พวกรมพวกชุดพวกนี้นะครับผมแล้วแต่น้องๆมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมช่วงนี้ นี่อันนี้ก็ชุดอันนี้คือน้องๆคนไหนที่หมดกี่เพชรอยากรู้เหมือนกันน่าจะแบบห้าพันหกพันเพชรขึ้นนะครับผมหรือว่าแบบถ้าดวง โชคร้ายสุดๆก็แบบหนึ่งหมื่นเพชรนะครับใครที่แบบหมดประมาณหนึ่งหมื่นคอมเมนต์หน่อยดิอยากรู้เหมือนกัน หมื่นเพชรนี่คือถือว่าเยอะจัดเลยนะคุณดูนะ หมื่นเพชรนี่คือแบบ แบบสุดๆอ่ะเออบอกไว้เลยว่าแบบสุดในสุดในสุดอันนี้พี่มียังวะยังไม่มีเหรอ คือแบบสุดในสุดในสุดอ่ะเออหนึ่งหมื่นเพชรอ่ะ สีทองมาสอง สีทองมาสอง มันต้องมีบ้างแหละสักหนึ่งกระบอก อ๋อใช่ด้วยหนึ่งกระบอกจริงด้วยว่ะ สีทองมีปะมีหนึ่ง ไม่มีถาวรเลยเฮ้ย ไม่มีถาวรเลยว่ะ ยี่สิบใบที่ซื้อมาคือแบบไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยอันนี้คือพี่มีแล้วนะครับพิมพ์เขียว นี่ไม่ใช่เท่าไหร่วะ สองพิมพ์เขียวเองวะ แล้วก็ลูกแก้วมีแค่ห้าอันนี้ใช้หกลูกแก้วไม่พอจริงๆนะ ลูกแก้วคือแบบน้อยจัดอะไม่รู้มันเก็บจากไหนเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม โอเคนะผมก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่จะพาดูในส่วนของชุดเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือรถนะผมอันนี้อันนี้พวกนี้มันไม่เกี่ยว นี่ในเรื่องของชุดนะผมนี่ก็คือชุด ผู้หญิงนะครับประกอบไปด้วยเอ่อดวงตานะผมนี่แล้วก็ทรงผม แล้วก็รองเท้านะครับผม ปาริสชิงเชงเมงแบบนึงแล้วก็ไอกระโปรง เสื้อนะครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดผู้ชายก็เออเฮ้ยหน้ากากมันก็เท่หน่อยนะเหมือนแบบอินเดียแดนเลย แล้วก็ทรงผมนะครับรองเท้าโอ้ยเท่แล้วก็อ่า คืออะไรวะ ไอกางเกงนะครับผมแล้วก็ไอเสื้อนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวยนะหมวกเอฟ <laughs> เพิ่งมีเหมือนกันอะเออหมวกเอฟอะเพิ่งมีเหมือนกันไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับติดตามได้ไปแล้ว